สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์สดที่ผมสอนเรื่องการจัดวางแสงเงานะครับโดยที่คอนเซปต์ที่เราจะฝึกคร่าวๆก็คือหารูปถ่ายมานะครับแล้วก็เอามาแต่งแสงนะครับโดยที่วิธีการในการแต่งแสงเนี่ยผมได้อธิบายไว้ทั้งหมดในไลฟ์แล้วนะครับแต่ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราไปหาดูรูปวาดของ professional ที่เราชอบมานะครับว่าเขาจัดแสงยังไงนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาจัดการจัดวางแสงของ professional ที่เราชอบมาเนี่ยไอดอลที่เราชอบมาเนี่ยมาใส่ภาพถ่ายที่เราเลือกมานะครับว่าโอเคแสงมันมาประมาณนี้มันจะเป็นยังไงนะครับโดยที่วิธีการนี้เนี่ยมันเป็นการลัดขั้นตอนที่เราจะต้องมาวาดหน้าคนวาดตัวคนวาดนู่นวาดนี่วาดนั่นอันนี้เป็นการฝึกแสงเงาโดยเฉพาะนะครับหลังจากที่เราฝึกจัดวางแสงเงาเนี่ยเราก็มานั่งลอกรูปที่เราจัดที่เราแต่งสีนะพูดง่ายๆนะครับเพราะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เราได้ใช้ไอเดียนะครับเพราะปกติแล้วเวลาเราวาดรูปเนี่ย skill ที่เรามีแน่นอนก็คือ skill ลอกใช่ไหมครับแต่คำถามก็คือเราจะลอกยังไงให้เราได้งานของตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประตูด่านแรกเป็นก้าวแรกนะครับที่จะทำให้เราเริ่มใกล้เคียงกับคำว่าสร้างสรรค์งานตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับจากการดู ref นะครับเพราะอันนี้คือเราเปลี่ยนแสงจากแบบละแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเปลี่ยนมากกว่านี้ก็คือไปเปลี่ยนท่าทางไปเปลี่ยนแฟชั่นไปเปลี่ยน character อะไรอย่างนี้นะครับแต่ในตอนนี้เรามาพูดถึงกันแค่เรื่องของแสงเงานะครับซึ่งรูปหนึ่งรูปเนี่ยมันสามารถจัดแสงเงาได้หลายทิศทางนะครับตรงนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับว่าโอเคจัดแสงมันจะเป็นประมาณไหนนะแต่ถ้าให้เข้าใจคร่าวๆก็คือส่วนใหญ่แสงเงาที่เป็นภาพวาดของระดับ professional เนี่ยก็คือเขาจะจัดแสงเงาให้มันคล้ายๆแสงจากสตูดิโอครับก็คือมีแสงที่มันมาจากฝั่งหนึ่งที่เป็นแสงหลักแรงๆอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกแสงฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแสง soft ๆอะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้วิธีในการวาดก็คือผมอยากให้เพื่อนๆวาดเป็นขั้นตอนนะครับก็คือเวลาวาดรูปถ้าเกิดจะวาดแบบทับเส้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีในช่วงแรกก็คือค่าน้ำหนัก brush ที่มันเข้มนะครับอย่าใช้ brush ที่มันจางเกินไปอย่าใช้สีที่มันจางเกินไปอย่าใช้สีที่มันเข้มเกินไปแต่ต้องมีความกล้าเล่นนะก็คือกล้าเล่นแสงที่มันแรงกล้าเล่นเงาที่มันเข้มนะครับตรงนี้จะทำให้เพื่อนๆวาดรูปได้เร็วขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าผมดูเพื่อนๆวาดมาที่วาดตามผมเนี่ยหลายๆคนนะครับยังไม่สามารถที่จะเข้าใจขั้นตอนกระบวนการในการวาดภาพได้ว่าเราจะทำยังไงให้ภาพมันสำเร็จได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาตรงๆเพื่อนๆยังขาดพื้นฐานในการวาด drawing นะครับเออคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สามารถวาดหน้าได้เพื่อที่จะเข้าใจโครงสร้างเอ้ยเพื่อที่จะเข้าใจกระบวนการในการวาดของตัวเองเนี่ยให้เพื่อนๆลองไปฝึกวาดสิ่งที่มันง่ายๆนะอย่างเช่นพวกอ่าผลไม้พวกพวกแก้วน้ำพวกอะไรเงี้ยก็คือให้เราเข้าใจนะครับว่าวิธีการร่างภาพวิธีการเก็บภาพมันเป็นยังไงนะครับการจัดองค์ประกอบมันเป็นยังไงอันนั้นอ่ะมันเป็นการแบบถ้าเพื่อนๆไปเห็นเขา drawing เฮ้ยมึงวาดแค่ขวดน้ำมึงวาดถ้วยมึงวาดไปทำไมวะคือเวลาเขาวาดน่ะเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวรูปที่เขาวาดแต่เขาโฟกัสขั้นตอนในการวาดของเขานะครับเพื่อที่เข้าใจกระบวนการในการวาดของเขามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าอ๋อการฝึก drawing มันมันคือการทำความเข้าใจกระบวนการในการวาดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองไปฝึกดูอย่าลืมนะในตอนนี้ผมเองก็หลังจากนี้จะไม่ได้พูดสาระนะสำหรับในคลิปเพราะว่าเอาจริงๆเวลาผมพากย์คลิปแบบนี้แล้วพอพูดเรื่องสาระเนี่ยผมลิ้นพันมากๆแล้วคราวนี้ผมพากย์มาหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าผมพูดเล่นๆพูดมั่วๆเลยแล้วกันนะครับตอนนี้คือผมต้องบอกตรงๆนะว่าใครที่ปั่นจักรยานเนี่ยมีคำแนะนำสำหรับผมไหมว่าจะปั่นยังไงให้มันไม่เจ็บดากครับเพื่อนๆ เพราะผมจะปั่นจักรยานมาเลยเยอะมากๆ แล้วมันปัญหาหลักในการปั่นจักรยานสำหรับผมนะ ก็คือการเจ็บดากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอพูดถึงรูปนี้ก่อนนะครับ ก็คือไอ้รูปที่ผมเอามาขึ้นเมื่อกี้ก็คือเป็นภาพวาดที่ผมเคยวาดตามช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เขาสอนวาดรูป digital painting นะครับ และเนื้อคลิปวิดีโอนั้นนะมันเป็นคลิปยาวประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าผมวาดตามอ่ะผมวาดประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือ slow video แล้วก็นั่งลอกตามเฮ้ยเขาขีดยังไงวะขีดยังไงวะอะไรเงี้ยแต่สาเหตุที่ผมเออเอามาเปิดดูอีกทีก็คือเฮ้ยตอนนี้ผมที่มาไลฟ์สอนวาดรูปคนเนี่ย รูปวาดที่ผมวาดเนี่ยมันมันมี skill level ในระดับเดียวกันกับคนที่ผมเคยฝึกวาดตามเลยหรือวะอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าดีใจกับตัวเองเหมือนกันที่โอเค อย่างน้อยก็สามารถสร้างสรรค์งานในระดับนี้ขึ้นมาได้ในไลฟ์สดนะครับอ่าในตอนนี้ผมเองก็วาดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าในท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอางานที่ผมไปวาดต่อมาให้ดูอยู่นะ ในช่วงระหว่างนี้ผมเองก็มานั่งคอมเมนต์งานเพื่อนๆนะครับ ซึ่งจริงๆในไลฟ์สดก็มีหลายคนส่งรูปมาแต่ก่อนแบบว่าส่งมาเป็นพันนะครับ ปัจจุบันมาส่งมา สามสิบสี่สิบ ผมเองก็ขยันนั่งดูนั่งดูจนจบนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้แรงสนับสนุนนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สมัครสมาชิกคนที่ donate มานะครับ บอกตรงๆว่าไอการมานั่งดูรูปพวกนี้เนี่ย มันต้องใช้ความพยายามเยอะอีกนะเว้ย คือบางทีมึงดูรูปไปหนึ่งรูปสองรูปมึงอาจจะสนุกนะ แต่ถ้าเกิดว่ามึงดูไปเยอะๆไปเยอะๆมึงเหนื่อยนะเอาจริงๆ มันมีใครมานั่งดูรูปเป็นร้อยรูปแบบนี้บ้างวะ แม่งไม่เห็นนะเว้ยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อนนะครับ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ การปั่นจักรยานใช่ไหมครับ คือผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ปั่นจักรยานได้เยอะๆเนี่ย คือเขาปั่นยังไงให้ไม่เจ็บดากเพราะว่าที่ผมปั่นกับไอ้ทีมเนี่ย ปั่นแบบเมื่อก่อนนะเคยปั่นได้นะสามสี่ชั่วโมงแต่ปัจจุบันผมปั่นแค่หนึ่งชั่วโมงวันสองวันเนี่ย ผมผมปั่นไม่ได้ <laughs> ผมต้องไปเดินแทนนะครับ ใครที่ปั่นจักรยานบ่อยๆ บอกเทคนิคมาหน่อยนะครับว่าโอเค เรามีแนวทางในการปั่นยังไงให้มันไม่เจ็บดากนะครับ อันนี้เป็นปัญหาหลักสำหรับผมในช่วงนี้นะครับสำหรับรูปวาดตอนนี้นะที่น้องๆส่งมาหลายๆคนเท่าที่ผมดูแล้วก็คือบางทีเนี่ยฝึกรูปภาพที่มันสเกลเยอะกว่าฝีมือตัวเองเกินไป พอฝีมือเยอะกว่า skill ของตัวเองเกินไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ control ภาพรวมได้ พอ control ภาพรวมไม่ได้ มันทำให้เราหลงทางนะครับ พอหลงทางเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจับต้นชนปลายยังไงให้เราฝึกยังไงให้มันถูกที่ถูกทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝึกอะไรก็ ฝึกให้มันเหมาะสมกับตัวเรา ไม่ยากเกินไป ไม่ง่ายเกินไปนะครับ บางคนที่เปิดรูปมาผมก็จะบอกว่าให้ฝึกที่มันง่ายกว่านี้ หรือบางคนที่เปิดรูปมาผมก็จะบอกให้ฝึกที่มันยากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันอันนี้มันแล้วแต่คนนะครับ อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาเจอกันนะ เดี๋ยวผมมาเปิดรูปภาพที่ผมวาดจนเสร็จให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการวาดว่ามันเป็น feel ไหนนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ผมมาวาดต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูมันก็จะมีสีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดขั้นตอน layer ให้ดูเพื่อนๆดูนะครับว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาเรามาดู layer แรกเลยแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมเองก็ร่างเส้นมาก่อนนะครับ ตอนแรก background มันเป็นสีขาวนะ แล้วคราวนี้ผมเองก็ปรับ background มาให้เป็นสีเข้มขึ้น แล้วคราวนี้ผมเองก็เติมแสงเงาเข้ามานะครับเนี่ยปาดสีเนื้อไปเลย ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องกล้าปาดเข้าไปเลยนะครับ แล้วต่อมาแล้วก็ อ่าเพิ่ม layer ด้านบนเส้นเข้ามาแล้วก็วาดแบบ painting วาดแบบทับเส้นเข้าไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้สิ่งที่ผมวาดก็คือผมวาดภาพรวมไปเลยนะ ผมไม่ได้มาใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมไม่ได้วาดดวงตา ผมไม่ได้วาดปาก ผมวาดภาพรวมทั้งภาพไปเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ที่ที่ผมวาดไปเนี่ยก็คือผมใช้แสงเงาที่มันเข้มกับแสงเงาที่มันสว่างได้ถูกต้องแล้ว ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่มักจะพลาดกัน จะไม่สามารถทำขั้นตอนนี้ได้นะครับอ่าต่อมาก็มาเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ พวกหน้าตาพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไอ้พวกหน้าตาเนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญ แต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดที่เราตอนแรกที่เราต้องไปเน้นนะ เราต้องเน้นภาพรวมก่อนนะ เพราะเกิดว่าภาพนี้มันเป็นภาพใหญ่ไงนะครับ ต่อมาผมเองก็มาเติมสีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเติม detail ให้มันครบนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูสังเกตภาพเนี่ยแล้วก็มาเทียบกับต้นแบบเห็นไหมไหนวะต้นแบบอ่าต้นแบบมันเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูภาพต้นแบบแล้วก็ภาพที่ผมวาดมาเนี่ย มันก็จะแทบจะไม่ใช่รูปเดียวกันแล้วนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยรูปต้นแบบมันเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูปวาดเราเห็นปะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับอ่าแล้วคราวนี้รูปต้นแบบที่เราแต่งสีมาเราแต่งมากี่เวอร์ชันนะครับ เราสามารถทดลองได้ อันนี้เนี่ยเอาลองไปฝึกดูนะครับเนี่ยมี layer multiply แล้วก็เนี่ยลองแต่งแสงดูเนี่ยมันก็มีมันสามารถมีแสงมาได้หลายทิศทางในรูปเดียวกันได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้องลองไปทำดูเรื่อยๆ แล้วงานเรามันจะเนี้ยบขึ้นนะครับ พอเราทำให้มันเนี้ยบขึ้นเนี้ยบขึ้นเนี่ยแล้วเราลอกรูปตัวเองเนี่ยงานเรามันก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ เพราะเวลาเราลอกรูปเนี่ยยังไงพอเราลอกไปตรงๆเนี่ยสัดส่วนของโครงหน้ามันก็ไม่เหมือนกับแบบอยู่ละสีก็ไม่เหมือนอยู่ละนะครับเผื่อเราวาดไปวาดมาเดี๋ยวผมเห็นรูปนี้ผมก็ยังแบบเปลี่ยนอยากเปลี่ยนท่าทางเลยนะครับ จริงๆผมวาดผมวาดเพิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าผมเปิดให้ดูไม่ได้เดี๋ยวคลิปมันบินนะครับเออเดี๋ยวไว้เจอกันวันหน้านะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์อีกนะครับ เดี๋ยวอยากให้ไลฟ์อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะครับ รูปวาดก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวซูมมาดูสีหน่อยนะครับ สีก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าหน้าตาก็ยังแปลกๆอยู่นะครับ คือรูปนี้มันใช้เวลาไม่เยอะนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับสองชั่วโมงกว่าๆได้งานขนาดนี้ผมเองก็ถือว่าค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปละ